ลูกพี่ว่างหรือเปล่า
ว่างว่าง
พี่คุยกับสาวอยู่เปล่าไปขัดจังหวะเขาอะ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ Raptor แห่งประเทศไทยเลยนะ
เหรอขายรถมา 3,800 คัน
Raptor นะ
เออ
อธิบายฮะ Raptor
เมื่อก่อนนี่เขาก๊อปซีดีขายใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมผู้เชี่ยวชาญคนนี้ใช่ไหม
อันนี้อยู่พันทิป
อยู่วันทิพย์
อยู่พันทิปเมื่อก่อน
เอาไปฮะไปขอ
ที่เมื่อก่อนมาน้องซีดีไหมซีดีไหม
รบกวน roleplay Raptor ให้ลูกค้าหน่อยฮะ
อันนี้เป็นรถ Raptor นะครับผม Raptor จะมีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 นะครับ กับเครื่องยนต์เบนซิน 3.0
แป๊บนึงพี่เขาถามว่าใช่ Ford ข้างบางจากไหมบางจากอยู่ตรงไหนวะ
ใช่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 
ใช่
บางจากอยู่ไหนอะ
ใช่ใช่นี่ฮะ
ฮะ
ข้างหน้านี่คือบางจาก
เอาเหรอเราไม่ได้อยู่ข้างเขานี่เราบางจากมันเลยไปอีก
ใช่ใช่ อยู่ใกล้กัน
เอออยู่ใกล้กันเออใช่ใช่อยู่ใกล้ฮะอยู่ใกล้ไม่ใช่อยู่ข้าง
ใกล้กัน
<laughs> โอเคหยอกหยอก
ถ้าอยู่ข้างอีซู
หยอกหยอกนะฮะหยอกหยอกนะฮะ
อีซูอยู่ข้าง
เขาบอกเขาจะมากระทืบเราอ่ะ
ฮะ ลุง
โอเคฮะจบไลฟ์แค่นี้ <laughs> โอเคหยอกหยอกนะฮะหยอกหยอกแวะมาได้นะฮะ
อ่ะปัจจุบันต่อ
แวะมาหาทีมพี่ออสได้เลยฮะ
ตัวแรป